ค่ะกราบสวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณคุณพี่ดาวมากๆนะคะ ที่ท่านได้สนับสนุนหมูแดดเดียวนะคะค่ะก็ขอให้ท่านนะคะแล้วก็ครอบครัวของท่านค่ะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ค่ะวันนี้แม่น้อยก็ได้ทานก๋วยเตี๋ยวนะคะเป็นอาหารเช้าเที่ยงเลยนะคะ ค่ะก็อืม เอ่อยังมีหมูแดดเดียวนะคะแล้วก็ส้มหมูนะคะแล้วก็ผ้าถุงนะคะผ้าถุงลายใหม่ๆสวยๆนะคะ มาฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักไลน์ ไอ ดี ได้นะคะหรือว่าโทรสอบถาม เบื้องต้นก่อนก็ได้นะคะถ้าสนใจยังไงก็ค่อยสั่งนะคะกำไรเล็กๆน้อยๆค่ะเอาไว้ใช้จ่ายกับเด็กๆบ้านสามบุญค่ะ ค่ะวันนี้ก็ อ่าอยู่กับเด็กๆนะคะอยู่กับเด็กอ่าแล้วก็ทำหมูแดดเดียวให้กับอ่า อ่า ท่านที่ได้สั่งมานะคะทำหมูแดดเดียวส่งนะคะค่ะแล้วก็ อ่าเอาอาหารให้เด็กๆนะคะเอาอาหารให้เด็กๆกินกันค่ะ โอ้หยอกกันเสียงดังนะคะอยู่ข้างนอกค่ะ <laughs> กระโดดกระโดดขึ้นบ้านหลังเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะก็กินอาหารนะคะกินอาหารในห้องห้อง ห้องใหม่นะคะ อากาศก็กำลังร้อนนะคะตอนนี้ค่ะอากาศก็กำลังร้อนนะคะ อากาศก็กำลังร้อนค่ะเด็กๆก็เปลี่ยน จากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้กันนะคะ ดูค่ะเด็กๆได้กินอาหารอิ่มแล้วนะคะก็ตอนนี้ก็ นอนหลับพักผ่อนนะคะมุมใครมุมมันนะคะ อันนี้เป็นหมิวน้อยนะคะหลังจากที่กินอิ่มแล้วค่ะเนี่ยค่ะน้องปีใหม่กับน้องบุญเพิ่มนะคะ กำลังกินเก่งมากเลยนะคะกินเก่งมากเลยค่ะ แม่น้อยนะคะก็ยังคงต้องการอาหารเม็ดอาหารเปียกแล้วก็ทรายแมวมาให้เด็กๆบ้านสามบุญนะคะท่านใดจะเมตตาเด็กๆได้นะคะเดี๋ยวแม่น้อยปักหมุดที่อยู่ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตานะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนค่ะ ขอให้ท่านนะคะและก็ครอบครัวของท่านค่ะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยร่ำรวยค่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศเด็กๆวันนี้นะคะ ต้นไผ่เงินของแม่น้อยก็กำลังมียอดอ่อนเขียวๆขึ้นมานะคะ วันนี้ก็ไม่แน่นะคะอาจจะเป็นพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวจะตัดยอดอ่อนๆไปให้เด็กๆได้กินกันผ่อนคลายนะคะ เนี่ยค่ะ มีชั้นแล้วก็มีกรงตรงนี้นะคะ นี่น้องบุญช่วยค่ะ น้องบุญช่วยก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ น้องบุญเกิดด้วยค่ะ อยากออกข้างนอกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตื่นแล้วค่ะ อยากออกข้างนอกค่ะ เดี๋ยวก็จะอ่าสักพักก็ได้เอาออกมาข้างนอกค่ะ มาเล่นกับพี่ๆนะคะ กินนมก็เก่ง กินอาหารก็เก่งนะคะ นี่พี่บุญอ่าบุญเกิดนะคะ หล่อมากเลยนะคะ ตัวโตนะคะ ตัวโตมากแล้วนะคะ เป็นหนุ่มแล้วนะคะ พี่บุญหนุนค่ะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ พี่บุญเกิดนะคะ บุญเกิดกับอ่าน้องบุญช่วยนะคะ อันนี้พี่บุญส่งนะคะ อยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะ น้องบุญช่วยค่ะเนี่ยค่ะ นอนมุมนี้นะคะ ชอบมุมนี้มากเลยค่ะ น้องบุญช่วยนะคะ <laughs> ออกมาแล้วค่ะ อันนี้น้องบุญเพิ่มนะคะ เอาออกมาจากกรงแล้วนะคะ ตื่นแล้วนะคะ เหมียวน้อยค่ะ เกือบไม่มีชีวิตรอดจากผู้คนใจร้ายนะคะ คนใจร้ายค่ะ ส่วนน้องปีใหม่ก็ไปกินอาหารเม็ดกับพี่ๆนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็ชมเด็กๆไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกการรับชมคลิปนะคะ กราบขอบพระคุณทุกการสนับสนุนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเด็กๆบ้านสามบุญด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ